จักรวาลลูกหนังครบเครื่องเรื่องฟุตบอลมันๆ สวัสดีครับพบกับจักรวาลลูกหนัง ในเวลานี้ manchesterunited จำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องวางแผนสำหรับการเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบสองเดือนมกราคมปีหน้า ซึ่งสิ่งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งครับในการที่จะพัฒนาผลงานของทีม เพราะช่วงที่ผ่านมาปีศาจแดงมีฟอร์มการเล่นที่ขาดความคงเส้นคงวาและในวันนี้ครับเราได้รวบรวม สี่ ตำแหน่งสำคัญที่แมนยูควรเสริมเพื่อความสำเร็จให้ท่านผู้ชมได้ชมที่นี่ ฟอร์มของแมนยูนับตั้งแต่เปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ยังหาความสมบูรณ์แบบไม่เจอสักทีครับ แมตช์ไหนทำผลงานได้ดีก็จะดีแบบใจหาย แมตช์ไหนเล่นไม่ออกก็ฟอร์มออกทะเลไปเลยครับ โดยหนึ่งในเหตุผลสำคัญเพราะว่าพวกเขายังขาดผู้เล่นที่เหมาะสมในทุกๆตำแหน่ง หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ Red Devil ไม่สามารถรักษาฟอร์มการเล่นให้ได้มาตรฐาน มาจากการที่พวกเขายังขาดขุมกำลังในเชิงลึกครับ เพราะเกมไหนหากทีมชุดใหญ่ไม่สามารถลงสนามได้ครบครัน ผู้เล่นกำลังสำรองไม่สามารถที่จะทดแทนเพื่อยกระดับฟอร์มของทีมได้เลยครับ ขณะเดียวกันครับ หากโอเลกุนนาโซชาจำเป็นต้องมีการปรับแท็กติกระหว่างเกม การส่งนักเตะสำรองที่มีอยู่ในสนามก็ไม่สามารถช่วยพลิกสถานการณ์ได้ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในเวลานี้ก็คือสโมสรจำเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะต้องเตรียมทุ่มเงินเพื่อเสริมทัพในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งรอบสอง แม้ว่าทีมจะมีนักเตะชั้นยอดอย่างปอป็อกบาและบรูโน่ แฟร์นันด์เป็นกำลังหลัก แต่ผู้เล่นทั้งสองคนยังขาดแข้งที่คอยสนับสนุน ฉะนั้นครับจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่อดีตนักเตะแมนยูหลายๆคน พยายามกระตุ้นบอร์ดบริหาร โดยเฉพาะเอ็ด วูดเวิร์ดให้ยอมควักเงินเพื่อซื้อผู้เล่นที่เก่งๆมาช่วยแบ่งเบาภาระของปอป็อกบาและบรูโน่ แฟร์นันด์ อย่างในกรณีล่าสุดครับ หลุยส์ ซาฮา อดีตกองหน้าปีศาจแดง ได้ออกมาเรียกร้องให้ต้นสังกัดเก่าเสริมทัพ สี่ ตำแหน่งเป็นการด่วน หากอยากเห็นแมนยูกลับมาพังงาดครองความยิ่งใหญ่ เหมือนในช่วงยุค เก้าสิบ และยุค สองพัน ซึ่งถ้ายังไม่กล้าลงทุน พวกเขาจะต้องตามหลังลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปอีกหลายปี สำหรับตำแหน่งแรกที่ซาฮามองว่าแมนยูต้องรีบทำการเสริมทัพทันที นั่นก็คือกองหลังซึ่งต้องบอกว่าเป็นตำแหน่งที่ปีศาจแดงมีปัญหาอย่างมากครับ เพราะว่าพวกเขายังไม่สามารถหาใครมายืนเซนเตอร์คู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้ลงตัวสักที ไม่ว่าจะเป็นวิกตอร์ลินเดเลฟหรืออักเซลตวนเซเบ้ก็ยังทำผลงานไม่คงเส้นคงวา ขณะที่อีริกไบยี่ก็ออกแนวเข้าโรงหมอมากกว่าลงสนามซ้อม ฉะนั้นผู้เล่นที่แมนยูควรจะดึงมายืนคู่กับกัปตันแม็กก็คือดาโยอุปาเมกาโนเซนเตอร์แบ็กจากอาเบไลซิกครับ แนวรับเลือดเฟรนช์รายนี้มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สามสิบแปด ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทเมื่อถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ซึ่งต้องบอกว่าถูกเหมือนได้เปล่าครับหากเทียบกับผลงานของนักเตะกับอาเบไลซิก แต่ผีแดงเองคงต้องใช้กำลังภายในเยอะมาก เพราะอูปาเมกาโนเป็นที่หมายปองของหลายสโมสร โดยหนึ่งในนั้นก็คือ คู่รักคู่แค้นของเราครับ liverpool ขณะที่รายต่อไปยังคงเป็นผู้เล่นคนเดียวที่แมนยูอยากได้ตัวมาตลอดช่วงซัมเมอร์นี้ นั่นก็คือเจดอนซานโชครับ สตาร์ชาวอังกฤษจากบรูเซียดอร์ทมุนด์เพราะนักเตะน่าจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่จะทำให้เกมรุกของปีศาจแดงโหดยิ่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า จากนั้นตำแหน่งต่อไปที่แมนยูจำเป็นต้องทุ่มซื้อก็คือผู้เล่นที่สามารถเล่นแนวรุกฝั่งซ้ายได้ การจะขยับอองโตนี่มาร์ซิยาลไปเล่นในตำแหน่งดังกล่าว ก็ไม่น่าจะส่งผลดีต่อแนวรุกของทีม เพราะหากเกมไหนดาวเตะชาวฝรั่งเศสฟอร์มหลุด ซึ่งก็หลุดบ่อยเหลือเกินครับ ทีมก็แทบจะทรุดลงไปด้วย ส่วนมาคัสแรชฟอร์ดน่าจะมีประโยชน์มากกว่าในการเล่นหน้าเป้า ขณะที่เมสันกรีนวูดดูเหมือนตอนนี้ฟอร์มจะหลุดไปดื้อๆครับ เพราะฉะนั้นครับจึงควรจะมีกำลังเสริมในแนวรุกฝั่งซ้ายเป็นอย่างยิ่ง ด้วยเหตุผลนี้แมนยูต้องพยายามควานหาผู้เล่นที่สามารถเล่นแนวรุกฝั่งซ้ายให้ได้โดยเร็วที่สุด ซึ่งหากเป็นไปได้พวกเขาน่าจะลองดึงอุสมานเดเบเล่ดาวเตะจากบาร์เซโลนามาเสริมทัพ เพราะผู้เล่นรายนี้มีพรสวรรค์สูง สามารถทำหน้าที่เป็นตัวรุกริมเส้นได้ดีเยี่ยม ที่สำคัญครับยังเล่นได้ทั้งสองเท้า ฉะนั้นสามารถขยับให้เล่นทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาได้อย่างสบายๆ มาถึงในส่วนของตำแหน่งสุดท้ายที่แมนยูต้องรีบหาทางแก้ไขก็คือแดนกลางครับ เพราะตอนนี้ทีมยังขาดผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพในแผงมิดฟิลด์ที่จะมาช่วยงานปอป็อกบากับแฟร์นัน โดยรายของเนมันยามาติดแม้จะโชว์ฟอร์มได้ดีในช่วงที่ผ่านมา แต่ด้วยวัยที่มากขึ้นพร้อมกับฟอร์มที่ไม่คงเส้นคงวาทำให้ทีมจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงครับ หากจะบอกว่าสกอตแม็กโทมิเน่กับเฟร็ดสามารถเข้ามาเติมเต็มในตำแหน่งนี้ได้ แต่อย่าลืมว่าทั้งสองคนยังไม่สามารถรักษามาตรฐานการเล่นที่แน่นอนเอาไว้ได้ครับ ฉะนั้นเป็นสิ่งที่บอร์ดบริหารต้องทำงานหนัก เพื่อที่จะดึงตัวผู้เล่นสไตล์มดงาน คอยทำหน้าที่เกมรับในแผงมิดฟิลด์เพื่อทำให้ปอป็อกบาและแฟร์นันได้เล่นเกมบุกอย่างเต็มที่ แน่นอนว่าดีแคนไรซ์เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เหมาะสมกับการทำหน้าที่นี้เป็นอย่างยิ่ง แถมนักเตะยังเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กได้ด้วยครับ ซึ่งถือเป็นสิ่งที่จำเป็นในยุคที่ฟุตบอลเตะกันถี่ยิบแบบนี้ เพราะหากเกิดมีนักเตะแนวรับบาดเจ็บ ทีมยังจับไรซ์ลงไปเล่นกองหลังได้ด้วย คล้ายๆกับที่ลิเวอร์พูลจับฟาบินโยลงไปเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนั่นแหละครับ อย่างไรก็ตามครับในโลกลูกหนังแม้แมนยูจะได้ผู้เล่นที่ต้องการมาร่วมทีมจริงๆ ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะสมบูรณ์ อย่างสำนวนยอดฮิตที่ว่ากรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว เพราะฉะนั้นครับอย่าคาดหวังอะไรที่สำเร็จรูป เพราะบางครั้งมันต้องใช้เวลานานกว่าที่ทุกอย่างจะสมบูรณ์ ที่สำคัญสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงความสำเร็จอาจจะไม่ใช่นักเตะ แต่อาจเป็นกุนซือก็ได้ครับ ขนาดลิเวอร์พูลลงทุนทั้งเงิน ลงทุนปั้นดาวรุ่ง ยังไม่ได้แชมป์ลีกเลย จนกระทั่งเจเกนคล็อปเข้ามานั่นแหละครับ สามสิบ ปีที่รอคอยก็สิ้นสุดสักที สุดท้ายนี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องจักรวาลลูกหนังด้วยนะครับ